ใน วัน โอกาส และส่งท้ายปีเก่าและ จะต้อนรับ ปีใหม่ เจอ ปีปีงู ก็เขียนไว้ว่า งูของเราเนี่ย ไม่ใช่เป็นงูตกกระไดนะเราเป็นงูขึ้นกระไดเพราะว่า เราก็ชีวิตของเราไม่ต้องขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ ตกอะไรตกกระได ขึ้นใครๆก็พากันตกบ่อยๆแต่ก็ตกไม่ดีต่อไปนี้เราก็จะไม่ตกกระไดแล้ว แล้วก็จะไปจะจะ ค่อยๆขึ้นแล้วก็มีคุณภาพชีวิต ที่ดี ขอให้ทุกท่านผู้ปฏิบัติงาน สภากาชาดและ ญาติมิตรผู้ที่ ช่วยเหลือทำการงานและทำสิ่งที่เป็นกุศลเป็นเรื่องที่ มีประโยชน์ต่อ ครอบครัวต่อ ตัวเองต่อสาธารณชนมาโดยตลอดก็ขอให้ บุญสิ่งที่ดีๆที่ทำนี้มา ดลบันดาลให้ เวลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เหลือและต่อด้วย สองพันห้าร้อย ดีขึ้นเรื่อยๆ